สวัสดีค่ะคุณปู่วันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังอีกไหมคะโอ้มาพอดีเลยปูก่กำลังสงสัยว่าวันนี้ตะวันหายไปไหนหนูไปเรียนภาษาอังกฤษมาค่ะคุณพ่อคุณแม่บอกว่าถ้าหนูอยากเป็นทูตต้องเรียนภาษาให้เก่งๆคะ่ะโหปิดเทอมเขาต้องใช้ชีวิตที่สนุกสิไม่ไหวเลยเจ้าเมฆเ่าอย่างนี้นะปู่จะเล่าเรื่องราวสมัยสมเด็จพระนารายมหาราชให้ฟังดีไหมเด็กๆน่าจะเหมาะกับตะวันที่อยากจะเป็นทูตอยู่พอดี ออยากฟังตรงนี้ละกันในสมัยสมเด็จพระนารายมหาราชราชนจาจักรอยุธยาเป็นที่รู้จักแพร่หลายในหมูชาตะวันตกมีพ่อค้าจากตะวันออกกลางอินเดียโปรตุเกสออรันดาและอังกฤษเดินทางมาค้าขายและเข้ามาถวายงานในราชสำนักอ๋อหนูเคยดูในละครค่ะว่ามีชาวต่างชาติได้มารับราชการในไทยสมัยนั้น เออเขาชื่ออะไรนะเขาชื่อว่าคอนสแตนตินฟอนคอนหรือเรียกอีกชื่อว่าออกยาวิชายเย,ยนยังไงลหละจ๊ะออกยาผู้นี้มีส่วนช่วยชักนําให้สมเด็จพระนารายณ์ได้เจริญสัมพันธไม,ธมตรีกับฝรั่งเศสซึ่งปกครองโดยพระเจ้าหลุยที่14สมเด็จพระนารายณ์ทรงราชทูตไทยไปยังฝรั่งเศสทางฝรั่งเศสก็สรงราชทูตเดินทางมาถึงประเทศไทยเพื่อผูกมิตรกับเราทําให้เราได้รับการยอมรับจากนานาชาติ และยังได้แรกเปลี่ยนความรู้อย่างดาราศาสตร์ที่ท่านโปรดให้สร้างหอดูดาวขึ้นเพื่อศึกษาดวงดาวหรือด้านสถาปัตยกรรมตะวันตกเช่นบ้านของออกยาวิชาเยนและระบบท่อปะป,ปาในวังละโว้ที่มีน้ำพุออกมาได้ด้วยนะรวมถึงด้านความมั่นคงทรงปรับผังเมืองสร้างกำแพงมือใหม่ให้แข็งแรงทนทานทั้งที่ละโวโคระสงขาโธแพ้จนได้ เราไปเที่ยวแก้เซงกันดีกว่าตัวันในเที่ยวไหนเหรออุ้ยเเที่ยวใกล้ๆแถวนี้ครับขอไปนะครับปูได้สิแต่จะ่ากลับเย็นนักล่ะระวังตัวด้วยนะครละที่นั่งสันเพชรมหาปราศาสต์พุทธศักราช2,228รัชกาลสมเด็จพระนารายมหาราชโอ้โหฝรั่งเต็มไปหมด นี่อาจจะเป็นคณะทูตที่พระเจ้าหลุยที่14ส่งมาจากฝรั่งเศสอย่างที่คุณปู่เล่าให้ฟังก็ได้นั้นไงคนนั้นไงออกยาวิชายเย็นฮาชูฮาชูอาชูท่านรัชทูตแพ้ขนแมวนายพระที่นั่งนี้มีแมวด้วยหรอือขอพระคุณท่านอย่าได้ตโนกไปกระผมจะไปตรวจสอบเองขอรับ เฮ yeah! ้ฮะแย่แ tamam ล้วจะมาส่งแสงอะไรตอนนี hey, he really? ้เก่นแก้วเอ๊เห็นทีแสงอาทิตย์คงจะเล่นตลกกระมังออเด็กๆกลับมาพอดีเลยกูเพิ่เจอละครฉากที่ออกยาวิชาเย็นต้อนรับประจทูด และเสนอชื่อออกพระวิสุทธิ์สุนทรหรือเจ้าพยากโกษาธิบดีปานให้สมเด็จพระนารายณ์แต่งตั้งเป็นเอกอักรราจทูตไปยังราชสำนักพระเจ้าหลุยที่14ว้าวเท่จังคุณปู่คะหนูตัดสินใจแล้วว่าจะเรียนภาษาอื่นๆด้วยคะ่ะต่อไปหนูจะได้เป็นทูตที่เก่งเป็นตัวแทนประเทศไทยติดต่อกับประเทศต่างๆทั่วโลกยอดเยี่ยมเลยตะวันปู่เชืวว่อว่าตะวันได้เป็นทูต จะต้องนำความเจริญมาสู่ประเทศแน่ๆอย่างที่สมเด็จพระนารายณทรงใช้การทูตเพื่อพัฒนาประเทศให้ทันสมัยจนถึงทุกวันนี้อา้าวเมฆละ่ะอยากเรียนเพิ่มอีกสักภาษาสองภาษาไหมลูกตอนนี้เมฆโอเคเว r ริ o o d กครับปู่เวร์กูดประเทศไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งและเป็นที่ยอมรับของประเทศต่างๆทั่วโลก ก็เพราะพระมาหากษัตริย์ไทยของเราทรงพัฒนาประเทศและใช้ความสัมพันธ์ทางการทูตรักษาบ้านเมืองไว้มาตั้งแต่สมัยอยุธยา เด็กๆมาดูนี่สิค่ะอะไรเหรอครับคุณปู่ขบวนพระยุหะยาตราทางเลมาคแม่ดูพี่ฝรั่งคนนั้นสิกำลังวาดรูปใหญ่เลยเราเข้าไปดูกันไหมเอ่อเอ่อเอ่อ be beautiful beautiful, beautiful.